ด้านมืดของการสูบบุหรี่ ควันไฟบังตา นรกในซองกระดาษ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลาไปดูหนึ่งในการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เรื่องราวของแท่งกระดาษม้วนใบยาสูบที่เราเรียกกันว่าบุหรี่นั่นเองครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสิ่งที่มีกลิ่นเหม็นไหม้ทำลายสุขภาพ และสิ้นเปลืองเงินทอง ถึงได้กลายเป็นสิ่งแพร่หลายไปทั่วโลก วันนี้เราจะไม่คุยแค่เรื่องสูบแล้วตายแบบที่เห็นข้างซองนะครับ แต่เราจะมาแฉวิชาการตลาดสายมืด ที่เขาใช้สะกดจิตคนทั้งโลก ให้ยอมจ่ายเงินซื้อความตายมาใส่ปอดกันครับ 1. ยุคทองของคำลวง เมื่อคุณหมอกลายเป็นพรีเซนเตอร์ ย้อนกลับไปประมาณ 70-80 ก่อน เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ภาพโฆษณาบุหรี่ในสมัยนั้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนนี้เลยนะ แต่มันกลับดูน่าเชื่อถือสุดๆ มีโฆษณาบางชิ้นเอาคนแต่งตัวชุดกราวน์ขาว หรือแม้กระทั่งอ้างว่าหมอส่วนใหญ่เลือกสูบยี่ห้อนี้ เพื่อบอกว่ามันช่วยให้ผ่อนคลาย หรือช่วยให้คอชุ่มชื้น นี่คือการเริ่มแผนที่อำมหิตที่สุดครับ คือการทำให้คนรู้สึกว่า ถ้าหมอสูบได้ เราก็สูบได้ บริษัทบุหรี่ทุ่มเงินมหาศาลจ้างนักวิทยาศาสตร์และสถาบันวิจัยต่างๆ ออกมาให้ข้อมูลก้ำกึ่ง เพื่อทำให้คนสับสนว่าบุหรี่ตกลงอันตรายจริงหรือไม่ การสร้างความสงสัยคืออาวุธสำคัญที่ทำให้คนยังคงกล้าหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดไฟสูบต่อในยุคนั้น โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังก้าวเท้าเข้าสู่กับดักนรกที่วางไว้อย่างแนบเนียนครับ ฮอลลีวูดและควันไฟ การสร้างความเท่ที่แลกด้วยชีวิต ถ้าคุณถามคนรุ่นพ่อรุ่นปู่ว่าทำไมถึงเริ่มสูบคำตอบยอดฮิตคือ มันดูเท่เหมือนพระเอกในหนังครับ บริษัทบุหรี่ฉลาดมากที่เข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักในวงการภาพยนตร์สมัยก่อน เขาทำให้ภาพการพ่นควันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเป็นชาย ความเป็นอิสระ หรือแม้แต่ความมีเสน่ห์ของผู้หญิง เราจะเห็นภาพพระเอกพ่นควันเท่ๆก่อนจะไปสู้กับผู้ร้าย หรือนางเอกที่ดูสง่างามในควันสีจางๆ ภาพจำเหล่านี้มันฝังหัวพวกเราครับ ว่าถ้าอยากดูดีต้องมีบุหรี่ในมือ แต่เบื้องหลังกล้องล่ะครับ นักแสดงเหล่านั้นหลายคนต้องเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอด หรือโรคหัวใจในเวลาต่อมา แต่ภาพลักษณ์จอมปลอมที่ถูกสร้างขึ้นนั้น มันยังคงอยู่ และส่งต่อความเชื่อผิดๆนี้มาสู่เยาวชนรุ่นหลังอย่างต่อเนื่อง นี่คือการขายฝันหวานที่เคลือบด้วยยาพิษชัดๆ เลยครับ การออกแบบสารพิษ เมื่อนิโคตินไม่พอ แต่ต้องใส่ความไว เพื่อนๆทราบไหมครับว่า บุหรี่หนึ่งมวนไม่ได้มีแค่ใบยาสูบตากแห้งนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์ของบริษัทบุหรี่เขาใส่สารเติมแต่งลงไปนับร้อยชนิด หนึ่งในนั้นคือการใส่สารที่มีคุณสมบัติเป็นด่าง เพื่อให้นิโคตินเดินทางเข้าสู่สมองได้เร็วขึ้นและแรงขึ้น เขาไม่ได้อยากให้คุณแค่สูบครับ แต่เขาอยากให้คุณติดให้เร็วที่สุด ยิ่งนิโคตินพุ่งถึงสมองเร็วเท่าไหร่ วงจรการเสพติดก็ยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้น แถมเขายังใส่สารที่ช่วยขยายหลอดลม เพื่อให้ควันเข้าสู่ปอดได้ลึกขึ้น ใส่รสชาติหอมหวานเพื่อกลบความขมของใบยา ทั้งหมดนี้ถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำในห้องทดลอง เพื่อเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเครื่องจักรที่คอยควักเงินซื้อซองบุหรี่ทุกวัน จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งครับ สงครามกับความจริง การปิดปาก และการล็อบบี้เหนือเมฆ เมื่อความจริงเรื่องมะเร็งเริ่มปิดไม่มิด บริษัทบุหรี่ไม่ได้ยอมจำนนง่ายๆนะครับ แต่เขาใช้อิทธิพลและเงินมหาศาลในการล็อบบี้ หรือเจรจากับนักการเมือง และผู้กำหนดนโยบาย เพื่อขัดขวางการออกกฎหมายควบคุมบุหรี่ หรือการขึ้นภาษี มีการสร้างข่าวลวง มีการจ้างนิติวิทยาศาสตร์ปลอมๆ ออกมาเถียงกับข้อมูลทางการแพทย์ และที่ร้ายที่สุดคือการเบี่ยงเบนความสนใจไปที่อื่น เช่น อ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลในการเลือกทำลายตัวเอง ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อยื้อเวลาให้ยอดขายยังคงพุ่งสูงต่อไปได้อีกปีแล้วปีเล่า โดยไม่สนใจเลยว่าจะมีคนต้องเจ็บป่วยและเสียชีวิตไปกี่ล้านคน นี่คือด้านมืดที่โหดร้ายที่สุดครับ เพราะมันคือการให้ค่ากำไรเหนือกว่าชีวิตคน เพื่อนๆครับ ที่ผมเล่ามาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแฉความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านควันครับ เราได้เห็นแล้วว่าความเท่และภาพลักษณ์ที่คุณเชื่อมาตลอด มันถูกสร้างขึ้นจากแผนการตลาดที่ไร้ศีลธรรมและละโมบขนาดไหน
2. ห้องเครื่องที่พังทลาย เมื่อปอดและหัวใจถูกเผาผลาญด้วยความร้อนและสารเคมี เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราเห็นโฆษณาชวนเชื่อหรือภาพลักษณ์เท่ๆ เขาจะโชว์แค่ใบหน้าที่ดูมาดเข้มพ่นควันจางๆ แต่เขาไม่เคยโชว์ภาพถ่ายภายในร่างกายให้เราดูเลย ผมจะอาสาพาทุกคนไปส่องกล้องดูครับว่า ในทุกๆ ครั้งที่คุณซดเอาควันเข้าปากไปนั้น มันเกิดมหกรรมนรกแตกอะไรขึ้นข้างในบ้าง ปอด จากฟองน้ำสีชมพูสู่บ่อพักน้ำมันดิน ลองนึกภาพปอดของคนเราที่สุขภาพดีนะครับ มันจะเหมือนฟองน้ำนุ่มๆ สีชมพูใสๆ มีหน้าที่คอยรับอากาศบริสุทธิ์มาแลกเปลี่ยนออกซิเจนให้ชีวิตเราเดินต่อได้ แต่พอคุณเริ่มจุดบุหรี่ สิ่งแรกที่เดินทางเข้าไปไม่ใช่แค่อากาศร้อนนะครับ แต่มันคือยางมะตอย หรือที่ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าทาครับ เจ้าสารตัวนี้มันเหนียวข้นและดำเมี่ยมเหมือนน้ำมันราดถนนเลยครับ เมื่อคุณสูบเข้าไป มันจะเข้าไปเคลือบอยู่ตามผนังถุงลมเล็กๆ นับล้านล้านจุดในปอดคุณ ลองจินตนาการว่าคุณเอากาวไปทาไว้ที่ฟองน้ำล้างจานสิครับ ฟองน้ำนั้นจะยังซับน้ำได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ปอดของคุณก็เหมือนกัน พอมันโดนทาเคลือบไปนานๆ มันจะเริ่มแข็งตัว เริ่มดำ และสูญเสียความสามารถในการรับออกซิเจน นี่คือสาเหตุที่ทำไมคนสูบบุหรี่ถึงเหนื่อยง่าย เดินขึ้นบันไดแค่2-3ขั้น ก็หอบแหกเหมือนไปวิ่งมาราธอนมาครับ เพราะปอดคุณมันทำงานได้ไม่ถึงครึ่งของที่เคยเป็นแล้วครับ ก๊าซพิษแย่งที่นั่งในกระแสเลือด นอกจากเขม่าวควันดำๆแล้ว ในควันบุหรี่ยังมีก๊าซที่ชื่อว่าคาร์บอนมอนอกไซด์ครับ ก๊าซตัวนี้มันร้ายกาจมาก มันคืออันเดียวกับที่ออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์นั่นแหละครับ ความน่ากลัวของมันคือ มันคือนักเลงโตครับ เมื่อมันเข้าสู่กระแสเลือด มันจะไปไล่เตะออกซิเจนออกจากเม็ดเลือดแดง แล้วเข้าไปนั่งแทนที่ทันที ร่างกายของคุณที่โหยหาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองและกล้ามเนื้อ กลับต้องรับเอาสารพิษจากท่อไอเสียไปแทน ผลคืออะไรล่ะครับ คือหัวใจคุณต้องทำงานหนักขึ้นเป็นเท่าตัว มันต้องเต้นรัวๆ บีบตัวแรงๆ เพื่อพยายามส่งเลือดที่มีออกซิเจนน้อยนิดไปให้ทั่วร่างกาย นึกภาพเหมือนคุณบังคับให้รถเครื่องยนต์พังๆ วิ่ง 120 ตลอดเวลาสิครับ ไม่นานเครื่องมันก็ระเบิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโรคหัวใจวายกระทันหัน ที่ฆ่าชีวิตคนสูบบุหรี่ไปนักต่อนักครับ เส้นเลือดที่ตีบตันและเปราะบาง ความซวยยังไม่จบแค่นั้นครับ สารเคมีนับพันชนิดในบุหรี่ มันไม่ได้อยู่แค่ในปอด แต่มันซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ววิ่งไปทั่วร่างกาย มันเหมือนน้ำกรดอ่อนๆ ที่คอยกัดเซาะผนังหลอดเลือดของคุณ ให้มันอักเสบและขรุขระ พอผนังเลือดเราขรุขระ พวกไขมันและตะกรันต่างๆ ก็จะเข้าไปเกาะได้ง่ายขึ้น จากท่อเลือดที่เคยโล่งกว้างเหมือนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ มันจะค่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ จนเหลือเท่ารูเข็ม แถมยังทำให้เส้นเลือดเปราะบางแตกง่ายอีกด้วย ถ้ามันไปตันที่หัวใจ คุณก็หัวใจวาย ถ้ามันไปแตกที่สมอง คุณก็เป็นอัมพาตนอนติดเตียง พูดไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ตลอดชีวิต นี่คือราคาของความเท่ชั่วครั้งชั่วคราวที่โหดร้ายที่สุดครับ เพราะมันไม่ได้ฆ่าคุณให้ตายในทันที แต่มันจะทรมานคุณให้ตายทั้งเป็นครับ มะเร็ง เมื่อเซลล์ในร่างกายกลายเป็นกบฏ เราจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยครับ เพราะในควันบุหรี่มีสารที่ยืนยันแล้วว่าเป็นสารก่อมะเร็งมากกว่า 70 ชนิด ทุกครั้งที่คุณสูบ คุณกำลังส่งหน่วยรบพิเศษที่เป็นยาพิษเข้าไปโจมตีรหัสพันธุกรรม หรือ DNA ในเซลล์ของคุณเองครับ เมื่อ DNA ถูกทำลายซ้ำๆ เซลล์ที่เคยเป็นเด็กดีทำงานตามคำสั่ง มันจะเริ่มเป็นกบฏครับ มันจะเริ่มแบ่งตัวมั่วซั่ว คุมไม่ได้ กลายเป็นก้อนเนื้อร้ายที่กัดกินคุณจากข้างใน ไม่ใช่แค่ที่ปอดนะครับ แต่มันลามไปได้ทุกที่ ตั้งแต่ริมฝีปาก ลิ้น กล่องเสียง หลอดอาหาร จนถึงกระเพาะปัสสาวะ การสูบบุหรี่จึงเหมือนกับการเล่นพนันด้วยชีวิต โดยมีรางวัลใหญ่เป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ เพื่อนๆครับ ร่างกายเราไม่ใช่ถังขยะ และปอดเราไม่ใช่เตาเผาถ่านครับ อวัยวะทุกส่วนมันทำงานประสานกันเพื่อให้เรามีความสุขกับชีวิตได้นานที่สุด แต่การส่งควันร้อนๆ และสารพิษเข้าไปทุกวัน คือการทำลายบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่แท้ๆครับ 3. โซ่ตรวนที่มองไม่เห็น กลไกการเสพติดที่ขโมยอิสรภาพไปจากชีวิตคุณ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนรอบตัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเอง ถึงต้องควักเงินซื้อบุหรี่มาสูบ ทั้งที่บนซองก็มีรูปภาพน่ากลัวๆ มีคำเตือนตัวโตๆว่า สูบแล้วตาย แถมราคาภาษีก็ขึ้นเอาๆ จนจะซื้อข้าวกินได้หลายมื้อแล้ว ผมจะมาแฉมายากลทางสมองที่สารนิโคตินใช้ล่ามโซ่เราเอาไว้ครับ นิโคติน นักยึดครองสมองที่เร็วปานสายฟ้า ผู้ร้ายตัวจริงในเรื่องนี้คือ นิโคตินครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า เมื่อเราซดควันบุหรี่เข้าปอดไปเพียงแค่ 7 วินาที เจ้าสารนิโคตินนี้จะวิ่งผ่านกระแสเลือด พุ่งตรงเข้าสู่สมอง เร็วกว่าการฉีดยาเข้าเส้นเลือดเสียอีก พอมันถึงสมองปุ๊บ มันจะไปเคาะประตูเรียกสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดพามีน ให้หลั่งออกมาทันทีครับ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกหัวแล่น รู้สึกเหมือนปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลงในชั่วพริบตา แต่นี่แหละครับ คือกับดัก เพราะสมองจะจำความรู้สึกนี้ไว้ และคิดว่า โอ้โห สิ่งนี้แหละคือความสุขที่แท้จริง โดยที่มันไม่รู้เลยว่า ความสุขนี้มันเป็นของปลอมที่แลกมาด้วยการเอาสารพิษเข้าร่างกายครับ วงจรหนี้แค้น เมื่อความสุขกลายเป็นของขัดดอก ความน่ากลัวของนิโคตินคือ มันหายไปพอๆกับที่มันมาครับ พอคุณสูบเสร็จไม่นาน ระดับนิโคตินในเลือดจะค่อยๆ ลดลง ทีนี้แหละครับ อาการลงแดงเริ่มทำงาน สมองจะเริ่มโวยวาย เริ่มสั่งให้คุณรู้สึกหงุดหงิด กระวนกระวาย ใจสั่น สมาธิหลุด คุณไม่ได้สูบเพื่อให้มีความสุขเหมือนครั้งแรกแล้วครับ แต่ตอนนี้คุณต้องสูบเพียงเพื่อให้ความรู้สึกหงุดหงิดนั้นหายไป เพื่อให้กลับมาเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้สูบบุหรี่ครับ มันเหมือนคุณกู้เงินนอกระบบมาซื้อความสุขนั่นแหละครับ ครั้งแรกคุณได้เงินมาใช้สบายใจ แต่หลังจากนั้นคุณต้องทำงานหนักแทบตาย เพื่อหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่ยอดเงินต้นไม่เคยลดลงเลย นี่คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่รัดคอคนสูบบุหรี่ไว้จนดิ้นไม่หลุดครับ การสร้างเงื่อนไขในชีวิตประจำวัน บริษัทบุหรี่เขาฉลาดกว่านั้นครับ เขาไม่ได้ทำให้คุณติดแค่สารเคมี แต่เขาทำให้คุณติดพฤติกรรมด้วย ลองสังเกตดูสิครับ คนสูบบุหรี่จะมีจังหวะชีวิตที่ผูกติดกับบุหรี่เสมอ เช่น กินข้าวเสร็จต้องสูบ ดื่มกาแฟต้องสูบ เข้าห้องน้ำต้องสูบ หรือเวลาเครียดต้องสูบ สมองเราจะสร้างวงจรตอบสนองอัตโนมัติขึ้นมาครับ พอคุณเห็นถ้วยกาแฟปุ๊บ สมองจะสั่งให้มือคุณควานหาซองบุหรี่ทันที โดยที่ใจยังไม่ได้คิดด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลิกบุหรี่ถึงยากเย็นแสนเข็ญ เพราะคุณไม่ได้แค่สู้กับความอยากยาครับ แต่คุณต้องสู้กับตารางชีวิตของตัวเองที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยควันบุหรี่มานับปีครับ อิสรภาพจอมปลอมในกรงเมายา เพื่อนๆครับคำว่าอิสระที่โฆษณาบุหรี่สมัยก่อนชอบเอามาอ้าง เช่น ภาพคาวบอยขี่ม้ากลางทุ่งกว้างพ่นควันเท่ๆ มันคือเรื่องตลกที่ร้ายแรงที่สุดครับ เพราะความจริงคือ คนสูบบุหรี่คือคนที่มีอิสรภาพน้อยที่สุดครับ ลองนึกภาพนะครับ คุณจะไปไหนมาไหน คุณต้องคอยพะวงว่าที่นั่นสูบบุหรี่ได้ไหม บุหรี่ฉันหมดหรือยัง ไฟแช็กอยู่ไหน ถ้าไม่มีบุหรี่ คุณจะเริ่มทำอะไรไม่ถูก เริ่มอารมณ์เสีย เริ่มเสียบุคลิก คุณกลายเป็นทาสที่ต้องคอยปรนนิบัติเจ้ามวลกระดาษเล็กๆ นี้ตลอด 24 ชั่วโมง นี่หรือครับคือสิ่งที่เรียกว่า ความเท่และอิสรภาพ มันคือการยอมยกอำนาจการตัดสินใจในชีวิตให้กับบริษัทยาสูบไปโดยปริยายครับ เพื่อนๆครับ สมองเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อย่าปล่อยให้สารเคมีราคาไม่กี่บาท เข้าไปครอบงำและบิดเบือนระบบการรับรู้ความสุขของเราเลยครับ การติดบุหรี่ไม่ใช่เรื่องของนิสัย แต่มันคือโรคเรื้อรังทางสมองที่ต้องอาศัยความเข้าใจและพลังใจอย่างมากในการเยียวยาครับ
4. ภัยเงียบรอบข้างและขยะมหาศาลที่ทำลายโลกไปพร้อมกับปอด หลายคนมักจะพูดด้วยความมั่นใจว่า ผมสูบในที่เปิดนะ หรือผมแอบไปสูบไกลๆคนอื่นแล้ว ไม่เดือดร้อนใครหรอก ผมบอกเลยครับว่า นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างแรง เพราะควันบุหรี่มันไม่ได้หายไปในอากาศเหมือนมายากล แต่มันแปลงร่างเป็นเพชฌฆาตเงียบที่คอยตามล่าคนรอบข้างคุณอยู่ตลอดเวลา ควันมือสอง เมื่อคนที่ไม่ได้สูบกลับต้องมารับเคราะห์ เพื่อนๆทราบไหมครับว่า ในควันบุหรี่ที่ลอยฟุ้งอยู่นั้น มันมีสารพิษเข้มข้นยิ่งกว่าควันที่คุณสูบเข้าไปเองเสียอีก เพราะควันที่ออกมาจากปลายมวลบุหรี่โดยตรง หรือควันข้างมวล มันไม่ได้ผ่านตัวกรองอะไรเลย มันจึงเต็มไปด้วยสารก่อมะเร็งและก๊าซพิษในปริมาณที่สูงกว่าหลายเท่า คนที่เดินผ่านคุณ หรือลูกหลานที่นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆในขณะที่คุณสูบ เขากำลังถูกบังคับให้รับเอาสารพิษเหล่านั้นเข้าปอด ไปโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจเลยครับ เด็กๆที่โตมาในบ้านที่มีคนสูบบุหรี่ มักจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ เป็นหอบหืด เป็นปอดบวม หรือแม้แต่มีพัฒนาการทางสมองที่ช้าลง นี่คือความอยุติธรรมที่ร้ายแรงที่สุดครับ เพราะคนที่พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง กลับต้องมาป่วยเป็นมะเร็งปอด เพียงเพราะต้องสูดอากาศที่มีควันของคุณปนเปื้อนอยู่ทุกวัน ควันมือสอง เพชฌฆาตที่ซ่อนอยู่ในเส้นใย เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินครับ แต่มันน่ากลัวมากครับ นั่นคือ ควันมือสาม มันคือสารพิษจากควันบุหรี่ที่ไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศแล้ว แต่มันฝังตัวอยู่ตามเสื้อผ้า เส้นผม ผ้าม่าน โซฟา หรือแม้แต่เบาะรถยนต์ของคุณครับ ต่อให้คุณออกไปสูบนอกบ้านจนเสร็จแล้ว ค่อยเดินกลับมาอุ้มลูก สารพิษที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าและผิวหนังของคุณ ก็จะซึมเข้าสู่ผิวหนังของเด็ก หรือเด็กอาจจะเอามือไปจับโซฟาแล้วเอาเข้าปาก สารเคมีเหล่านั้นมันสะสมอยู่ได้นานเป็นเดือนๆนะครับ มันคือยาพิษที่มองไม่เห็น แต่วางอยู่ทุกที่ในบ้าน การที่คุณคิดว่าไม่ได้สูบต่อหน้าลูก จึงไม่ได้แปลว่าลูกคุณจะปลอดภัยครับ ตราบใดที่คุณยังนำพาสารพิษเหล่านั้นติดตัวกลับเข้าบ้านมาด้วย ก้นบุหรี่ ขยะชิ้นเล็กที่ทำลายโลกอย่างมหาศาล ขยับมาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ขยะที่ถูกทิ้งมากที่สุดในโลกคืออะไร คำตอบคือ ก้นบุหรี่ครับ ในแต่ละปีมีก้นบุหรี่ถูกทิ้งลงพื้นและลงสู่แหล่งน้ำนับล้านล้านชิ้น หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เศษกระดาษ เดี๋ยวก็เปื่อย แต่ความจริงคือ ไส้กรองบุหรี่ส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกสังเคราะห์ที่ใช้เวลาย่อยสลายยาวนานหลายสิบปี ก้นบุหรี่ที่ถูกโยนทิ้งตามถนน จะถูกน้ำฝนชะล้างลงสู่ท่อระบายน้ำ ลงสู่แม่น้ำ และลงสู่ทะเลในที่สุด สารพิษที่ตกค้างอยู่ในก้นบุหรี่ จะรั่วไหลออกมาปนเปื้อนในน้ำและดิน กลายเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและระบบนิเวศ สัตว์ทะเลหลายชนิดต้องตายเพราะกินก้นบุหรี่เข้าไป เพราะนึกว่าเป็นอาหาร นี่คือวงจรความตายที่เริ่มจากปลายนิ้วคุณ แล้วไปจบลงที่ก้นมหาสมุทรครับ การทำลายป่าไม้เพื่อความบันเทิงเพียงชั่วครู่ การจะได้มาซึ่งบุหรี่หนึ่งซอง โลกต้องสูญเสียพื้นที่ป่าไม้ไปมหาศาลครับ ตั้งแต่การถางป่าเพื่อทำไร่ยาสูบ ไปจนถึงการตัดไม้เพื่อมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ในการบ่มยาสูบ เพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติที่ต้องการ ไร่ยาสูบยังเป็นพืชที่สูบกินสารอาหารในดินอย่างรุนแรงทำให้ดินเสื่อมสภาพเร็ว และต้องใช้สารเคมีปราบศัตรูพืชในปริมาณมหาศาล ซึ่งสารเคมีเหล่านี้ก็รั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอีกต่อหนึ่ง ความสุขเพียงไม่กี่นาทีของการพ่นควัน จึงแลกมากับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของโลกไปอย่างน่าเสียดายครับ เพื่อนๆครับ บุหรี่หนึ่งมวนไม่ได้ทำร้ายแค่ปอดคุณ แต่มันคือการทำร้ายคนที่คุณรักที่สุด และทำร้ายโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ไปพร้อมๆกันครับ ควันสีขาวที่คุณพ่นออกมา มันมีเงาดำของความหายนะซ่อนอยู่เสมอครับ
5. ชัยชนะเหนือความอยาก และชีวิตใหม่ที่ไร้กลิ่นควัน ผมรู้ดีว่าสำหรับคนที่สูบบุหรี่มานาน การจะบอกว่าเลิกเถอะ มันพูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกิน เพราะคุณไม่ได้สู้กับแค่แท่งกระดาษ แต่คุณกำลังสู้กับสารเคมีที่ฝังรากลึกในสมอง แต่เชื่อผมเถอะครับ ร่างกายมนุษย์คือเครื่องจักรที่อัศจรรย์ที่สุดในโลก มันพร้อมจะซ่อมแซมตัวเองทันทีที่คุณหยุดทำร้ายมัน วันนี้เราจะมาวางแผนยึดคืนลมหายใจไปพร้อมๆกันครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีหลังหยุดสูบ เพื่อนๆทราบไหมครับว่า ทันทีที่คุณดับบุหรี่มวนสุดท้าย ร่างกายคุณจะเริ่มโหมดกู้ภัยทันที ผ่านไป 20 นาที อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตจะเริ่มลดลงเข้าสู่ระดับปกติ ผ่านไป 12 ชั่วโมง ระดับก๊าซพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดจะลดลงจนเป็นปกติ ออกซิเจนจะเริ่มกลับมามีที่นั่งในเม็ดเลือดแดงอีกครั้ง ผ่านไป 2 สัปดาห์ ระบบไหลเวียนเลือดจะดีขึ้น ปอดเริ่มทำงานได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกว่าเดินเหินคล่องแคล่วขึ้น ผ่านไป 1 ปี ความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจวายจะลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของคนสูบบุหรี่ นี่คือเครื่องพิสูจน์ครับว่า ร่างกายเราไม่เคยโกรธเราเลย มันพร้อมจะให้อภัยและเริ่มใหม่กับเราเสมอ ขอเพียงแค่เราหยุดส่งยาพิษเข้าไปเพิ่มเท่านั้นเองครับ ยุทธศาสตร์ รบกับความอยาก รู้เท่าทันกลโกงสมอง การเลิกบุหรี่ไม่ใช่เรื่องของการวัดใจเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการใช้ยุทธวิธีครับ เมื่อความอยากพุ่งพล่าน สมองจะหลอกคุณด้วยสารพัดเหตุผล เช่น แค่มวนเดียวไม่เป็นไรหรอก หรือเครียดขนาดนี้ต้องสูบหน่อย ให้คุณใช้วิธีประวิงเวลาครับ เมื่ออยากสูบให้บอกตัวเองว่าอีก 5 นาทีค่อยสูบ ระหว่างนั้นให้ดื่มน้ำเย็นจัดๆ เคี้ยวหมากฝรั่ง หรือลุกไปทำกิจกรรมอื่นที่ต้องใช้สมาธิ ความอยากที่รุนแรงมักจะอยู่กับเราไม่เกิน 3-5 นาทีครับ ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ คุณคือผู้ชนะในยกนั้น และอย่าลืมหาแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง เช่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูก หรือเป้าหมายที่จะเก็บเงินค่าบุหรี่ไปเที่ยวต่างประเทศ ความฝันที่ชัดเจนจะกลายเป็นเกราะกำบังชั้นดี ที่จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้ต่อความอยากครับ การกู้คืนตัวตนที่หายไปในกลุ่มควัน เมื่อคุณเลิกบุหรี่ได้สำเร็จ สิ่งแรกที่จะกลับมาคือความมั่นใจครับ คุณจะไม่มีกลิ่นปากที่ต้องคอยปกปิด ไม่มีกลิ่นเหม็นติดเสื้อผ้าที่ทำให้คนรอบข้างเบื่อหน้าหนี รสชาติอาหารจะกลับมาอร่อยเหมือนตอนที่คุณเป็นเด็ก กลิ่นหอมของดอกไม้จะกลับมาชัดเจนอีกครั้ง ที่สำคัญที่สุดคือเสรีภาพครับ คุณจะไม่ต้องคอยมองหาที่สูบบุหรี่ ไม่ต้องกังวลว่าบุหรี่จะหมดตอนดึกๆ คุณจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 100%ไม่ต้องตกเป็นทาสของบริษัทบุหรี่ที่คอยสูบเงิน และสูบชีวิตคุณไปวันๆอีกต่อไป นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองและครอบครัวได้ครับ บทสรุปของมหากาพย์มวลมรณะ เพื่อนๆครับ เป้าหมายของผมไม่ใช่การมาด่าทอหรือซ้ำเติมใคร แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านควันครับ บริษัทบุหรี่ใช้เงินมหาศาลจ้างนักวิทยาศาสตร์ และนักการตลาดเพื่อมาลวงเรา แต่ความจริงทางการแพทย์นั้นเรียบง่ายและโหดร้ายกว่ามาก บุหรี่มวนหนึ่งมวนอาจจะให้ความสุขคุณได้เพียงแค่ไม่กี่นาที แต่มันขโมยเวลาจากชีวิตคุณไปหลายชั่วโมง และขโมยอนาคตที่คุณควรจะได้อยู่เห็นความสำเร็จของคนที่คุณรักไปนับปี เสรีภาพที่แท้จริงไม่ใช่การมีสิทธิ์เลือกสูบสิ่งอันตราย แต่คือเรามีชีวิตที่แข็งแรงพอที่จะทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจเราปรารถนา โดยไม่มีโรคภัยมาฉุดรั้งครับ บทสรุปปิดท้ายรายการ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังตัดสินใจจะเลิก หรือกำลังต่อสู้กับความอยากอยู่ในขณะนี้ คุณไม่ได้สู้เพียงลำพังครับ ยังมีคนที่รักคุณรอคอยวันที่คุณจะกลับมามีลมหายใจที่สะอาดอีกครั้ง และยังมีบุคลากรทางการแพทย์ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณเสมอ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันเล็กๆ ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ครับ โลกนี้ยังมีสิ่งที่สวยงาม และอากาศที่บริสุทธิ์รอให้คุณสัมผัสอยู่อีกมากมาย สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน และขอให้ทุกคนมีสุขภาพปอดที่แข็งแรง และหัวใจที่สดใส สวัสดีครับ